วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์สงครามเหลืองทองคำ ประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล พร้อมด้วย รองศาสตราจารย์สมชัย พงษ์จันยากุล กรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์ และศาสตราจารย์สันนิภาสุรทัศน์ คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำนางสาวจิดาภา สุพลขันธ์ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกสัตวแพทยศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก สาขาวิชาคลินิกและวิทยาศาสตร์บริการ ราชวิทยาลัยสัตวแพทย์แห่งมหาวิทยาลัยลอนดอน สหราชอาณาจักร